เอาดอกแขนนะกองไว้ข้างล่างก่อนนะเดี๋ยวปอนดูให้ด้วย เอาไว้ข้างล่างเขารวมไว้ข้างล่างแยกของใครก็แยก ให้เจ้าที่การดำเนินการตามกระบวนการ
บรรยากาศยามเช้าที่ริมโขงตลาดนัดไทยลาว
ให้เรียบร้อย
อำเภอท่าอุเทนครับชาวบ้านกำลังหิ้วกระตาอาหารการกินขึ้นมาขายครับ
เดี๋ยวคน พี่น้องชาวลาวขึ้นมาหมดแล้วนะครับ มาแล้วค่อยจะให้พี่น้องคนที่จะซื้อของเนี่ย
เป็นตลาดนัดขนาดใหญ่เลยพี่น้องครับยามนี้
ลงไปพูดคุยราคากันข้างล่างเลย
น้ำโขงบกลงหลายขนาดเลยพี่น้องครับกลางโขงตอนนี้เป็นหาด
ถ้าเอาขึ้นมาก็คือเอารถมารอรับหรือว่า
อยู่ตรงข้างหน้านะครับพี่น้องป้าพี่น้องครับคนละหาบสองหาบ
ถีบเอา มาเห็นใจซึ่งกันและกันนะครับ
ของกินอาหารธรรมชาติของป่าลาวนะ
เราค้าขายด้วยกัน
เพื่อกำลังหาบขึ้นมาขายครับ
ดอกแขนดอกไม้ปลิวกระจายไปใส่ของของเขาของอาหารขนมขนมก็
จุดนี้มีทุกเช้าวันจันทร์กับเช้าวันพฤหัสบดีครับ ตลาดนัดไทยลาวอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมครับพี่น้อง
มันก็ดูไม่ดีเนาะ แต่เราได้เงินแต่ลำบากเขา
มาแล้วมาแล้วของป่าของแซ่บ จากเมืองหินบุญแขวงคำม่วนครับ มาหลายลำเรือเลยครับพี่น้องเบิ่งครับหาบขึ้นมาครับยามนี้ครับพี่น้อง บรรยากาศกำลังดีเลยลมหนาว
แล้วก็ไอ้ที่ชอบแอบอ้างว่าเป็นกรรมกรน่ะ
ที่ริมฝั่งโขงครับ
นะ ก็ว่านะครับเนื่องจากคนที่เป็นลูกหาควบคุมแล้ว
คนมาซื้อของกินกันหลายครับ มาแล้วมาแล้วของป่าลาว
ครับ
หวาย
เล็กๆน้อยๆขึ้นฝาทิ้งแต่ละ
โอ้มะกล้วยพี่น้องเต็มกระต้าเลยมะกล้วยนะ ตลาดนัดไทยลาวอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมครับมาฮอดแล้ว สาวบางกำลังหิ้วของขึ้นมาครับพี่น้อง
ใจเย็นๆครับไม่ต้องรีบครับมันหนาวอยู่เขายังไม่มาหรอกตลาดอ่ะ
แปดโมงเช้าครับที่ริมโขงครับ
เรามีเวลาขายกันครึ่งวัน
คนละหาบสองหาบ หิ้วของขึ้นมาขายพี่น้องคักขนาดเลย เบิ้งครับเบิ้งครับ
ถือที่ถือบัตรผ่านแดนนะเปิดโชว์มาเลยนะครับให้เห็นใบสีฟ้าด้วยนะครับ
บรรยากาศเช้านี่ครับ
ให้เห็นที่เล็กๆใบสีฟ้าเขาจะได้ไม่ต้องวางของนะครับเจ้าที่มองเห็นก็จะให้ผ่านเลยนะ
ที่ริมโขงท่าอุเทน ป้าพี่น้องเลยคักขนาดเลยบรรยากาศฮะนะ ลมหนาวพอดีเลยยามนี้พี่น้อง
เออเปิดพับมาให้มันเห็น
มาครับหาซื้อของแซ่บนำกันครับของป่าลาว
มันจะได้สะดวกของท่านนะครับเพื่อความสะดวกของท่านนั่นแหละ
บรรยากาศครับพี่น้องป้าถูกไม่เท่าคนนี้นะ
หวายดิบัดยับซื้อแล้วคือมาหลายแค่บัด
หาบกระปูขึ้นมาขายพี่น้องพักด่างขม
ยับก็เจ้ากับโบมา เก็บออกด้านหน้าเลยเหยียบรถเข้าไป อะไรเกือบพอสองเรือไหน
ย่างเข้าสู่หน้าร้อนครับบรรยากาศครับน้ำโขงกับแห้งบกลงไหลเฮ็ดให้เรือโดยสารเรือสินค้าต้องอ้อม
เอาเดี๋ยวผมบอกให้แล้ว เจ้าจะมากองขายแบบนี้ไปไหน
หาดกลางน้ำโขงนี่ออกไปอีกหลายโลเลยพี่น้องครับกว่าจะฮอดนะ เฮ็ดให้การเดินทางเสียเวลาไปหลายเติบอยู่ครับในการเดินทางมา ที่ฝั่งไทยครับ ในจุดนี้ฮะเพิ่นให้เฉพาะพี่น้องฝั่งลาวข้ามมาขายของคนไทยข้ามบ่ได้ครับพี่น้อง มาแล้วครับมาแล้ว เดี๋ยวเราไปย่างส้มบรรยากาศตอนนี้ชาวบ้านกำลังตั้งเครื่องขายของครับ บรรยากาศครับพี่น้อง โอ้เมกว่าพี่น้องหลายขนาดเลยพิลึกแล้วนี่ เบิ่งครับพี่น้องบรรยากาศครับ หนังเค็มมัดละสิบบาทพี่น้องหนังเค็ม มัดน้อยสิบมัดใหญ่ร้อย เป็นตลาดที่ใหญ่ครับพี่น้องของขายหลายตลาดนี้ครับ วันจันทร์จะมีตลาดนัดไทยลาวท่าอุเทนกับตลาดนัดไทยลาวท่าพนมเด้อครับ อยู่ใกล้บ่อนใดมักไปบ่อนใดก็ เลือกเอาเลยพี่น้อง ของกินก็จะแตกต่างกันออกไปหน่อยหนึ่งแต่ว่ายามนี้ไข่มดแดงเริ่มมีขายแล้วนี่ไข่มดแดงพี่น้อง
แต่ผมถือว่าผมเตือนแล้วนะครับ
จะเป็นไข่ปลายมันครับพี่น้อง
ผมถือว่าผมเตือนแล้ว
ไข่มดผักแดงขมกระปูหอยปลาพี่น้องร้านนี้เห็นนะ
นะผมรอให้ขาย ถ้ายังกองอยู่เหมือนเดิมเดี๋ยว
เบิ่งครับ สินค้าแม่ค้าหลายคนมาซื้อเครื่องซื้อของก็หลายครับพี่น้อง
มาแล้วจะวางตรงไหนก็วาง
คักหลายคักหลายบรรยากาศมื้อนี้ครับ
บอกแล้วถ้ามีแผงก็ไปที่แผงถ้าไม่มีแผงก็ไปต่อท้าย
ลมหนาว ลมหนาวยังมาอยู่ครับตอนนี้นะ
ตรงไหนว่างตรงนี้แหละเข้าไปนั่งได้เลย
เข้าสู่ช่วงปลายหนาวแล้ว
แต่รอขายไม่ได้วางอย่างเดียวเข้าที่อ่ะ
ย่างเข้าสู่ยามร้อนแล้วพี่น้อง อีกบ่กี่มื้อก็น่าจะเริ่มเข้าสู่อากาศร้อนแล้ว
ค่าดูแลแผงละห้าสิบบาท
ช่วงสายๆมานี่แดดเริ่มแห้งแล้วครับพี่น้อง ของขายก็ขึ้นมาเรื่อยๆครับ
มาแล้วจะขายตรงไหนก็ได้จะวางตรงไหนก็ได้ นะแล้วอ้างว่ามาใหม่มาใหม่ก็ต้องรู้กฎกติกา
วันนี้พามาชมบรรยากาศสาวลาว
เข้ามาก็ต้องสอบถามเขาก่อน
ข้ามโขงมาขายอาหาร ที่ริมโขงท่าอุเทน
ท้าย ไม่ไหวจริงๆนะผมถึงปรับนะครับ แล้วมันปรับแล้วปรับหนัก
ครับบรรยากาศครับ มาอีกหนึ่งลำเรือแล้วพี่น้องคุณนะครับพี่น้องวันนี้ลมแห้งน้ำพอง วันนี้นะ
ถ้าทุกคนขึ้นมามาวางขายกันตรงข้างหน้าก็ไปไหนไม่ได้แล้วแหละ
เบิ่งครับ ปลานี่
ระเบียบวินัยไปไหนหมดอ่ะ
ปลาจากน้ำโขง อีกหนึ่งลำเรือแล้วครับโอ้พี่น้องเอ๋ย มาแล้วมาแล้ว
ครับ เงินค่าที่ไม่ได้เข้ากระเป๋าผมไม่แต่สลึงเดียวนะครับ เข้าหลวงหมดไปดูใบเสร็จตรวจสอบได้เลยระวัง
อีกหนึ่งลำมาแล้วครับถึงฝั่งแล้ว ห้าสิบหกสิบคนต่อลำเรือหนึ่งพี่น้องมาขายของ
ที่พูดไม่ใช่ว่าจะได้เงินหรอกนะครับ
ทั้งเมืองท่าแขกเมืองหินบูนเมืองปากกระดิ่ง
แต่ระเบียบก็คือระเบียบกฎก็คือกฎ
เมืองคูนคำเมืองแถวนี้ที่เพิ่นข้ามน้ำมาขายของกันนะครับ มาอีกหนึ่งลำเรือแล้วนี่ครับพี่น้อง มาแล้วครับ หมดฝั่งเลยพี่น้องลำนี้ครับ นี่คือบรรยากาศครับเสน่ห์ของคนริมโขงพี่น้องครับ กับการค้าขายอาหารพื้นบ้านอาหารตามฤดูกาล โอ้หอยเชอรี่แม่พี่น้องกูนะ หาบขึ้นหาบลงเป็นตาหน้าขนาดเนาะ สินค้าอาหารการกินเพียบเลยพี่น้อง ยศนี่ ไม้ ต้นแคประเภทไม้กวาดกระไรครับมื้อนี้ วันนี้ลมแห้งน้ำพองขนาด เดินทางระมัดระวังเด้อน้ำพองอันตราย ที่เราไปย่างส้ม อาหารการกินตลาดนัดไทยลาวท่าอุเทนนำกันครับ อีกสักครู่แม่ค้าก็น่าจะตั้งร้านขายของแล้วล่ะครับ ปลาร้านเก่าขาประจำพี่น้องเมนูแซ่บที่ท่าอุเทนครับ พ่อค้าครับเอามกปลามกหนึ่งครับ
หมูป่าหมู
จักบาทครับ
สาวบาทครับ
สามบาทบ่แล้วปิ้งไข่ปลาดิ
ห้าสิบ
ห้าสิบเอาสองอย่างเลยครับ เอาทั้งมกทั้งปิ้งไข่ปลาด้วยครับ เผ็ดแซ่บขนาดเลยพี่น้องเบิ่งครับหอมหอม เมนูอาหารพื้นบ้านที่ริมโขงท่าอุเทนพี่น้อง ปิ้งไข่ปลาเพาะแล้วก็ปิ้งปลาย่อนแล้วก็มีมกพื้นท้องปลาแซ่บพี่น้องเมนูนี้ครับ
เอาไข่ปลา
นี่หอมหอมพี่น้อง คักขนาดเลยพี่น้องเอ้ย แม่ค้าเลือกกันเลยครับ ได้แล้วบ่นี่ กลิ่นหอมขนาดเลยครับพี่น้องครับ เอาครับเงินครับ เจ็ดสิบบาท ปิ้งปลายอนปิ้งปลาเพาะพี่น้องครับ ปลาครับเต็มถุงเลยครับพี่น้อง ยามนี้ปลาจากห้วยจาก แม่น้ำหลายแล้วก็หอยเชอรี่ก็หลายครับ บรรยากาศคักขนาดเลยอู้เขียดมานี่ไหม สดๆเลยพี่น้องเขียดเบ้าครับยามนี้นะ เมืองครับบรรยากาศครับ วันนี้ลมแห้งครับพี่น้องเมื่อกี้ คันยูปีนเมื่อกี้ลมพัดหนะ เอาครับย่างเที่ยวส้มกันครับวันนี้ หลังจากที่เมื่อกี้พาชมบรรยากาศชาวลาวเพิ่นหาบเครื่องหาบของนั่งเรือข้ามโขง มาฝั่งไทยเมื่อกี้นะ ปลาพี่น้องครับทั้งหนูทั้งกระปูขี้เหล็ก ร้านนี้เห็นนะ คักขนาดเลยพี่น้องบรรยากาศครับพี่น้อง กระปูขี้เหล็กร้านนี้ครับ วันนี้ครับผมแม่โขงออนทัวร์พามาออนทัวร์ตลาดนัดไทยลาวอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมครับโอ้พี่น้องเอ้ย หนูหวายปลาแม่น้ำปลาห้วยครับพี่น้อง เบิ่งครับบรรยากาศครับ กระปูแดงครับทางเหนือจะหลายครับกระปูแดงยามนี้ไข่ได้ยามนี้ฮะ แม่ค้าเจ้าขายบ่นี่ ของเจ้าบ่นี่ โลเท่าใดนี่นะ ปลาโลสามร้อย ไข่บ่นี่ฮะ ปลาไข่มันงานเอาไหมค้าเนาะ เอาค่อยโลนึงก็ได้เอาให้แน่โลนึง โลสามร้อยเนาะยามนี้เนาะ เอาโลนึงเด้อ ยามนี้กระปูแดงแซ่บสุดแล้ว สามร้อยครับ
ฟังดูปูโลละสาม
โลละสามร้อย แพงกว่าซีนงัวเด้อ <laughs> กระปูแดงของแซ่บพี่น้องครับ โลละสามร้อยบาท ค่าขนาดเลยนี่
เอามือนึ่ง
กระปูแดงครับพี่น้องแม่ไข่เต็มท้องเลยไข่มันจะเป็นหน่วยแดงๆคือไข่ปลาคาเวียร์นี่พี่น้องคักกระปูนี่ฮะกินแซ่บนี่นี่นี่ตัวบักใหญ่เลยยามนี้มันพี่น้อง ได้หนึ่งเมนูครับพี่น้องกระปูแดงของแซ่บ จากฝั่งลาว นูพุกนูไว้ โอ้ปลาสดทงพี่น้อง ปลาขาวน้อยอันนี้ ปลาขาวปลากดปลาตองปลากระสู้ปลากดพี่น้อง เบาครับ
สดสดจ้า แผงนี้สดสดจ้ามาเอาเลย
ปลางามงามพี่น้องสดๆเลย ค่าขนาดบรรยากาศมื้อนี้ครับปลามันหลายมื้อนี้ครับพี่น้อง ปลาไข่มดแดง แหนงหน่อไม้หน่อแคมมื้อนี้ครับ เช้านี้ได้กระปูแดงครับ เพิ่นขายอยู่ที่โลละสามร้อยบาทกระปูแดงยังมีไข่ได้ บรรยากาศคนหลายขนาดเลยพี่น้อง สุดยอดครับวันนี้ครับของกินครับ เมนูปลาข้าวครับพี่น้องครับ เบ้าอันนี้ เบ้าเพิ่นขายเป็นหน่วยหน่วยละห้าบาท สุดยอดครับพี่น้องปลาร้านแห้งลายพี่น้องกระปูแดงครับนะ โอ้หลายแห้งครับพี่น้อง ค่าขนาดเลย สดๆเลยครับพี่น้องครับ งามงาม มีค่ารถที่บ้านครับนี่นะ สามร้อยเนาะต่อโลหนึ่ง กระปูแดงโลละสามร้อยพี่น้อง
ขายถุงละร้อยเอาเป็ดซิขายทั้งแห้งเลยสิบเลยก็ได้
สีมันงามขนาดนี้ ยามนี้มันแล้วก็ไข่เต็มท้องครับพี่น้องกระปูนี่นะ กินแซ่บปูนี่
ขายเลยเนาะ
แม่ค้าอันนี้มันยังแม่ค้านี่นะนี่
โนแขม
นอกแขมอ๋อไม้กวาดนะเนาะ ยอดไม้กวาดนะ ยามนี้ปลาข้าวลายพี่น้องครับตลาดท่าอุเทน ยอดแคมอันนี้ยอดแคมที่เป็น ที่เป็นประเภทไม้กวาดนะ ไปแกงกินได้ครับคล้ายๆหน่อไม้คล้ายๆยอด ยอดไอ้ ยอดสะอ้อยนะ หนูพุกตัวนี้ ปลาแห้งน้องควายน้องงัวพี่น้อง มะขามเปียกร้านนี้ครับ โอ้ปลาดุกตัวใหญ่ครับพี่น้องปลาดุกปลาข้อร้านนี้ครับ บรรยากาศครับที่ริมโขงครับ ตลาดนัดไทยลาวอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมครับ ยามนี้กับปูแดงผมมักสุดแล้วครับมันไข่มันหลาย กินแซ่บอันนี้แม่นกระปุ้นครับ ของดีขึ้นชื่อที่ท่าอุเทนกระปุ้นกุศกอยพี่น้องร้านนี้ครับ <laughs> กระปุ้นกุศกอย โอ้ไปแล้วไปแล้วหลังคาพี่น้องปืนแล้วลมมันแห้งกันนะมันแน่นได้ไหมคะเด้อ โอ้พี่น้องเอ้ยนี่นี่ เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ครับนู่นละห้าบาทพี่น้องเบ้า ปลาไข่มดแดงไข่น้อยมันนะครับ เริ่มตึงแล้วเริ่มตึงแล้วไข่มดแดงนะพี่น้องเอาก้อยก้อยก้อยของแซ่บของเด็ดพี่น้อง ปลามัดปลาอีดร้านนี้ครับ หนอสารปลานางอันนี้ งามงามพี่น้องเลย
ไปนั่งนี่โลเลย
สามร้อยห้าสิบบาทต่อโลครับปลานาง มันเขียดน้อยครับ บรรยากาศคักขนาดเลยพี่น้อง
เลยนะครับ
บรรยากาศครับพี่น้องครับคักขนาดมื้อนี้ครับ
แต่อย่าเพิ่งเอาขึ้นนะครับเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เขาอนุญาตก่อนเจ้าหน้าที่ศุลกากรอนุญาตก่อนนะครับ ถ้าจะลงมาซื้อก็ลงมาได้เลยนะครับพูดคุยกับแม่ค้าได้เลยนะ ตอนนี้ไม่มีแม่ค้าขาขึ้นแล้วน่าจะมีแต่กรรมกร เอาลงไปเลยครับ
เบิ่งครับพี่น้องครับ
ถ้ายกขึ้นมาก็คือยกขึ้นไปใส่รถเลยนะครับเอารถ
บรรยากาศคักขนาดเลยโตเหนียวแม่ละงำพี่น้องอู้หลายแห่งครับพี่น้อง
ท่านแบกไปที่อยู่ใน
คักขนาดครับพี่น้องครับ
สัปดาห์เลยนะครับ
มีแต่ของแซ่บทั้งนั้นเลยจานละสามบาทพี่น้องเฮ็ดกระด้างนะเฮ็ดซอยนะ แมงดานาครับพี่น้องมีสามตัวร้านนี้ แมงดาตัวเหนียวแมงตับเต่าครับ
พอราคาพูดคุยกันเรียบร้อยแล้วค่อย
คนร้ายหลายครับ อู้พี่น้องหนูนะหลายขนาดเลยทั้งหนูไว้หนูพุกหนูท้องขาวร้านนี้ครับ
ไปสร้างความรำคาญเดือดร้อนให้คนอื่นเขา
อันเนี้ย ของป่าลาวมันนี่ครับพี่น้อง เต็มริมโขงเลย โอ้แมงดาพี่น้อง
แม่นอย่างอันนี้
แมงดา
แมงดา
บรรยากาศครับพี่น้องครับมื้อนี้ลมแห้งลมหนาว อากาศเย็นเย็นร้านขายปลาเจ้าเก่าพี่น้องตลาดท่าอุเทนครับพี่น้อง ของกินหลายขนาดเลย มื้อนี้บรรยากาศคักครับพี่น้องครับ
อ่ะพ่อค้า
มื้อนี้บรรยากาศดีครับพี่น้อง
พ่อค้านะครับ จะมารับแถมมาซื้อแถมก็ ตอนนี้ลงมาซื้อที่พระด่านที่บันไดทาง
เขียดน้อย
ลงมาพูดคุยราคาให้เขาแบกขึ้นมาเอา
หวาย
นะครับเอารถมารอรับ
หอยขัว มะขามป้อมครับ
ด้านหน้าศาลาจะเว้นไว้
โอ้หอยใหญ่แม่พี่น้อง แม่ค้าหอยใหญ่แม่ค้านี่ อันนี้กี้เนาะ กวางมันบ่มันบ่หยาบบ่ อันนี้ขายไหนนี่ฮะ โลละสามสิบบาท
โลจักบาทถ้าขายเป็นโล
เอาลองเอาไปลองโลนึงกันนะแม่ค้า เอาเอาเอาโลนึงเอาไปลองมันก่อนนะ
ป้า ขายฮัลโหล
มันบ่หยาบแล้ววะมันบ่เท่าแล้ววะ หน่วยบ่ใหญ่แม่น้องหอย <laughs> กวางกี้กี้กวางหอยใหญ่
บายแล้ว
ได้หอยเมื่อสิบเบิ่งพี่น้องครับ สามหน่วยสี่หน่วยต่อโลพี่น้องมันนักมันใหญ่ฮะนะ ได้หอยกับ ได้หอยกับกระปูทิพนี่ครับที่ท่าอุเทน บรรยากาศครับพี่น้องครับ
ปูแดงบ่
โอ
ปูแดง้โลสองร้อยห้าสิบเด้อ
นี่กระปูแดง
เสียดเจียวมากกระแดงแดงนี่คีบละสิบบาทนี่
ไข่มดแดงมีขายแล้วครับพี่น้องนี่ จานละร้อยบาท หนึ่งร้อยบาทต่อชุดครับไข่มดแดงครับ มื้อนี้คนหลายขนาดเลยครับพี่น้องแต่ว่าแดดเริ่มแห้งแล้ว เพื่อนเปิดสายโคตรครับพี่น้องมันก็เลยฮ้อนฮ้อนเร็ว นอสารพี่น้อง ยอดสารนอสาร ของแซ่บพี่น้องซอสารฮะนะ อันนี้ไข่ได้ครับพี่นะ
อันนี้ห้า
อ๋อเอาให้ได้ครับชุดหนึ่งครับเอานอสารชุดหนึ่งห้าสิบบาท ครับพี่น้องสุดยอดบรรยากาศอีหลีครับคนหลาย
ค่อยยกขึ้นมาแล้วก็เอาไปวางไว้ริมโน่นเลยนะครับที่รถเลยนะครับหรือเอาขึ้นรถไปเลย นะ
กระปูแดงครับมาทางใต้จะที่กว่าทางเหนือด้วยครับนี่ครับ ต่างกันห้าสิบบาท ราคานะ
แกงไปพัดไปนึ่ง จานเท่าไรจ้ะ สามจานห้าสิบ
ผักยังไม่ค้านี่นะ อ๋อผักหวานเนาะเป็นซีเนาะผักหวานเนาะ ผักหวานป่าธรรมชาติพี่น้อง ผักหวานป่าธรรมชาติ ไปแล้วไปแล้วอุ้ยไปแล้วไปค้าไปแล้วราคาไปแล้วฮะ <laughs> ยังอยู่เนาะ บรรยากาศครับพี่น้องเช้านี้ครับที่ท่าอุเทน โอ้ยหน่อยข้างหน้านี่แม่นี่ สาร ปลามัดปลาอีดแล้วก็กระปูแดงครับพี่น้องร้านนี้ครับ
ไข่เลยไข่เต็มโอ่งเต็มโอ่งอยู่นี่ ร้อยหนึ่งค่ะเอาไปจาน
ปลาแห้ง บรรยากาศคักขนาดเลยครับ โอ้ปลาคอใหญ่แม่นี่แม่ นี่พี่น้องครับตัวใหญ่เลยครับปลาคอครับ
ยายมาในใจไอ้พงมาเลยสาวบ้าน
ปลาเก็ดปลาขาวน้อยปลาซิวอ้าวพี่น้อง ปลาปีกไก่ร้านนี้ฮะ ปลาข้อเขียดน้อยครับเขียดทราย เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องครับสุดๆมื้อนี้ครับของกินนะ หอย หอยโขมร้านนี้ เขียดน้อย
สามจานห้าสิบจะเป็นหยังเอาใส่เลย
หอยจี้แล้วก็พวกปลาซิวครับร้านนี้ครับ นี่คือบรรยากาศครับที่ ตลาดนัดไทยลาวท่าอุเทนครับมีทุกเช้าวันจันทร์กับเช้าวันพฤหัสบดีสุดยอดบรรยากาศ ของกินของแซ่บอาหารตามฤดูกาลของป่าลาวพี่น้อง มีทุกอย่างเลยครับมาโลดครับ มาหากินน้ำกันครับพี่น้อง ยามนี้บรรยากาศดีครับช่วงเช้าๆแต่ว่าช่วงสายๆมาแดดร้อนจัดเลย มันย่างเข้าสู่ยามร้อนแล้วนะ โอ้ป่าพี่น้องร้านนี้ครับตัวบึกใหญ่เลยครับ ปลาบึกใหญ่แล้วก็มีปลาตองกับร้านนี้นะคุณนะครับพี่น้องกำลังสำเร็จอยู่ครับ
ว่าแม่นเราปาดใจสิเบิดลง
ปลากดครับนี่ตัวบึกใหญ่เลยครับพี่น้อง ร้านขายปลา บรรยากาศดีขนาดเลย
จะได้ผ้าคลุมสองตัว ถ้าตัดชุดจะได้เสื้อด้วย ครับมันยาวห้าเมตร ครับ
เอาครับนี่คือบรรยากาศยามเช้าครับที่ริมโขงท่าอุเทน ตลาดนัดไทยลาวครับพี่น้องจุดนี้มีทุกเช้าวันจันทร์กับเช้าวันพฤหัสบดีเด้อครับ แหล่งหากินของป่าของแซ่บอาหารตามฤดูกาลพี่น้องครับเบิ่งครับพี่น้องร้านขายปลา มีตัวใหญ่พี่น้องครับสุดยอดขนาดบรรยากาศเช้านี่ครับพี่น้องมารอในกันครับที่ริมโขงท่าอุเทน จังหวัดนครพนมครับ